โอเค
เพราะว่ามันเฟี้ยวจริงอ่ะชุดเนี้ย
มันเฟี้ยวจริงๆเลยเหรอฮะสำเนียงแม่งได้เลยฮะ
มันเฟี้ยวจริงฮะ
ขึ้นมาเลยก็ได้เข้าเข้ารายการเลยก็ได้ฮะนี่น้องตุ๊กไททศนะฮะ
เข้ารายการนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตุ๊กไททศนะครับ
ครับคือรอบที่แล้วรีวิวกองชุด test ไป
ใช่
ตอนนี้ได้สปอนเซอร์ใหม่เป็น YAMAHA นะฮะเริ่มจากกองชุดนี้เลยฮะที่เพิ่งได้มาใหม่ยี่ห้อ
ครับ เป็น YAMAHA ครับ
ครับรุ่นอะไรครับ
ตัว custom ครับผม
ตัว custom
ใช่
เอา maple shell นะฮะเป็นเมเปิลร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ฮะ custom อ่า ดีมาก
เสียงดีมากครับ
เสียงดีมากใช่ครับ snare ล่ะ snare เป็นตัวอะไรฮะ
snare เป็น recording เป็น หกจุดห้า
Recording
นิ้ว
อ่า
ความความลึกความลึก
อ่าห้าสิบสี่
ห้าสิบเฮ้ย
สิบสี่ใช่ไหม
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ครับสิบสี่
สิบหลักโอเค
ใช่ใช่ไม่ใช่ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่นี่เป็นอะไรวะ
ไม่รู้
เออ
เป็น อ่าสิบสี่นิ้วนะครับ
อ่า shell เป็นเหล็กใช่ไหมเป็น steel เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กครับ เป็นเหล็กทั้งรุ่นเลยฮะ
แต่ว่าเขาขัดด้านเนาะ
ใช่เอาขัด
ตอนแรกมองเหมือนเหมือนเป็นนี่นี่เหมือนเป็นอลอยเว้ยตอนแรก
ก็เลยดู อืม เสียงดีมาก
แล้วนี่คือตัวอะไรครับ
อันนี้เป็นตัวมิวครับ
อ๋อเป็นรสช็อกโกแลตหรือว่ารสสตรอเบอรี่ฮะ
เป็นตัวมิว เป็นรสเอ่อเป็นรสช็อกโกแลตครับไม่ใช่ละครับผม <laughs> หาไปไหนครับอาจารย์
<laughs> มิวมิว มันต้องมีแบบคำฮาบ้างฮะ
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ก็มันมันมันเลือกเลือกระดับว่าเราจะมิวว่าจะมิวเยอะได้แค่ไหนใช่ก็เอามาแปะ
เราสาระมันท็อปตุ๊ก อ๋อเหรออ๋อมาแปะอย่างนี้ อ๋อ โอเค เออต่อไปก็เป็นชุดฉาบ
ชุดฉาบ
อ่า อันนี้เดิมอันนี้เดิม
เป็นอ่ะอันนี้พี่มดฮะพี่มด
อ่า
ต้องเปลี่ยนหมดเลย
เมื่อกี้พี่เขินไหมครับ
ทำไมฮะ
อะไรนะครับ
พี่พี่เขินไหมครับ
เขิน
โดนแฉ เอออ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก hi-hat ก่อนแล้วกัน hi-hat เป็นตัวไหนฮะ
ครับ hi-hat เป็น K Custom สิบสี่นิ้วครับ
อ่าเป็นรุ่นอะไร
เป็นรุ่นใช่ครับ
รุ่น custom ใช่ไหม
custom เป็น custom dark ครับ K Custom Dark
อ๋อคัตเออ custom dark
สี่นิ้วใช้มาได้ สามสี่ปีแล้วครับ
แล้วตีโหดขนาดนี้แต่ไม่แตก
ก็เลยจะดู จะดู dark dark ดำๆหน่อย
เพราะว่าอะไรฮะเปื้อนมือไม่ค่อยล้างมือ
ใช่ครับมันลุยมันลุยแบบว่า มันลุยอ่ะแล้วมันชื้นแล้วมันอะไรด้วย
อ๋อโอเค ไม่ค่อยเช็ดของนะ
มันเช็ดมันก็ไม่ออก
อ๋อเราเราต้องเราต้องการให้มันแบบ
ไม่ได้ต้องการนะครับ
dark เอาเลยโอเคขอบคุณมากครับตุ๊ก
แต่เช็ดมันไม่ออกครับใช่เพราะว่ามัน
เออ ครับต่อไปวันนี้เป็น stack ใช่ไหม
นี่เป็น stack ครับของ Meinl
มีอะไรบ้าง
มีมันเป็นชุดของมันเลยครับ
ออกมาเลยใช่ไหม
ใช่สิบสองนิ้วถ้าจำไม่ผิดนะครับเสียงดีครับชอบ
เออ สิบสองนิ้ว ครับผม
สิบสองนิ้วอันนี้สิบโอเคครบแล้วไม่ใช่ครับ
สิบสองนิ้วอย่างเงี้ย โอเคครับขอบคุณครับ
หาไปไหน
อ่ะโชว์เสียงหน่อย
มันคือมันจะปรับปรับหลวมปรับแน่นได้ฮะหลวมก็จะเป็น แบบแย่ไปเลยใช่เอาไว้ใช่ฮะ
คล้ายๆฝาหม้อ ฝาหม้อที่บ้าน
จะจะเสียงเสียงดีกว่านิดนึงฝาหม้อดีกว่าหม้อนิดนึงไว้แบบแท็บแท็บ
อืมอืม อ่
อะไรแบบเป็นลูกเล่นเป็นเอฟเฟกต์
ตัวนี้นะฮะ ไบแซน
อันนี้เป็น Byzance เป็น Meinl
อันนี้มาแบบแตกๆนี้เลยไหมฮะ
เป็นเนื้อ เป็นเนื้อ duo ตอนแรกตอนแรกไม่แตกหรอกครับ แต่
โอ้แต่มัน
เดี๋ยวน่าจะแตกเพิ่ม
เออว่ะแตกแตกแตกแล้ว
ใช่ครับ
เออโอเคอ่ะโชว์เสียงนี้หน่อย
อ่าอันนี้
อันนี้คือเสียงถ้าเสียงที่ยังไม่แตกมันจะ
นี่ เสียงที่ยังไม่แตกต้องจินตนาการเอาเองว่ามันว่าสักเทมันจะยาวกว่านี้
มันจะยาวกว่านี้หน่อย โอเคโอเค
ใช่ครับ
อันนี้ล่ะแคส
คือใช้มานานแล้วตัวนี้
สิบแปด
อันนี้ได้มาจากน้องนะครับน้อง
ไปขโมยมา
เอ่อไปซื้อมาครับ
โอเคโอเคได้มาจากน้องเออโอเคเป็น
ไปขโมยมาเดี๋ยวแล้วน่าจะโดนจับ
เป็น K Custom Dark Crash นะฮะ
ใช่ฮะ
อ่า
เฟี้ยวเลย
เอาต่อไปเป็น ride ครับชุดนี้เป็นเป็นเซตแรกที่
อันนี้เป็นไลท์ เป็นเซตแรกที่มีนอกนั้น ได้สาบสูญไปหมดแล้วครับเหลือเหลือผู้รอดชีวิตก็คือเป็นในส่วนของ ride จริงๆมันจะมาเป็นเซตมันจะมาเป็นเซตเป็น
เออ เออใช่ใช่
hi-hat เป็น crash สองใบสิบแปดนิ้วกับสิบหกนิ้ว
อ่า
แล้วก็เป็น ride นี่แหละครับ ที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่ คือแบบใช้ได้ตลอด
แล้วก็เป็น อันนี้ A Custom Projection Crash นะฮะ
แล้วก็เป็น A Custom คือแบบ ใช่ครับสิบเก้านิ้ว
สิบเก้านิ้วครับตรงที่เคนกำลังเก็บเออใช้หน้าหลักของอะไร
ใช้หลากหลายมากแบบว่า
Oriental
ใช้หน้าเป็น Zildjian Oriental ครับ สิบแปด นิ้ว
ทีนี้พวกหนัง
ตัวนี้พี่เคนก็ใช้อยู่ เสียงดี
เออ
on stage ลั่นดีมาก
พวกหนังนะฮะเป็นตัวไหน
หนังเป็น Remo นะครับ pinstripe ครับ
Pinstripe โอเค
กระเดื่องก็เป็น pinstripe เหมือนกัน
อืมสวยงามสวยงาม
เฟี้ยวเลย
เออ ข้างหน้านี่ฮะไปรถ YAMAHA YAMAHA ให้สปอนเซอร์มาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นของ Big Spot
ให้ให้สปอนเซอร์มากี่ขวดครับ
สองขวดไม่ใช่ครับผมเอามาดื่มนะครับ
เออคือเหนื่อยไงเหงื่อออกตัวไอ้ เอส พี ดี ก็ใช้ตัวเดิมเนาะ
ตัวเดิมตัวเดิมเลย คือที่เปลี่ยนคือเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนแค่ชุดกลอง
ใช่ครับ
ครับโอเค
เพราะว่ามันเฟี้ยวจริงๆอ่ะชุดเนี้ย
มันเปรี้ยวจริงๆเลยเหรอฮะ
มันเฟี้ยวจริงฮะ
เรียงแม่งได้เลยฮะ ขออนุญาตลองเคาะสักสองแป๊กได้ไหมฮะ
เชิญ เชิญเลยฮะ ตามสบายเลยฮะ
มีพัดลมด้วยไหมฮะ
พัดลมพัดลมอันนี้
พัดลมนี่จากไหนฮะ
สองล้านครับ ผมจะลงไงดี
โดดลงมาโดดลงมา เออ เอาไอ้กองโฟมานะฮะ
ไหนก็ผมมาใช้หลากหลายครับวิกเฟิร์สก็ใช้ใช้หมด
อ๋อคือใครเหลือๆมามาบริจาคน้องตุ๊กได้นะฮะ
คือแบบลอง เดี๋ยวให้การจิ๋วลองซักซัก
ขอลองดูหน่อยเพราะว่า
ได้
ลองชุดที่แล้วมาก็จะประมาณนี้ ลองก่อน ดีกว่าชุดเก่าเสียงเสียงอิ่มกว่า แจ๋วฮะ เสียงดีมากๆเลย ก็รีวิวก็ประมาณนี้เป็นลายไม้นะฮะตัว custom YAMAHA
เขาให้มาแล้วมันอยู่ในชุด
เออ แล้วชุดฉาบนี่ยังไม่ได้สปอนเซอร์ใช่ไหม
ยัง
ขอไปยัง
ยังใช้มั่วๆอยู่ตอนนี้ สปอนเซอร์เข้าได้แล้วนะฮะ สปอนเซอร์นะครับตอนนี้เหลือฉาบนะฮะ ขอบคุณมากครับฉาบมาแล้วสุดยอดเลยครับ
ขอบคุณด้วยขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะเออ
ขอบคุณมากครับ
เสียงเนื้อเสียงเต็มเต็มกว่าชุดนั้นชุดนั้นมันจะออกเป็นเทจไว้ชุดเก่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ของอันเก่าไว้ให้ดูนะฮะมันจะมันจะวินเทจกว่านี้หน่อย แจ๋วเลยแจ๋วเลย แต่ของเกสมันเป็นห้าหลักเนาะ
ใช่ฮะ
เออจูนยากกว่าใช่ เออก็ประมาณนี้ฮะเซตของไททศมิตรฮะเดี๋ยวดูมุมกว้างเลยอ่าเดี๋ยวตกลงไปแขนหักอีกข้างนะช่างกล้อง ก็ประมาณนี้ฮะแล้วเราเจอกันถ้ามีโอกาสเจอกันคราวหน้าพบกันใหม่นะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊ายบายน้องตุ๊กด้วย